ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องพิธีขอเหลือขอสุขขอลาภพี่น้อง ก็เลยได้สินำพาทุกท่านมาพบมาพ้อกันว่าเพิ่นมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นพี่น้อง เชิญครับ เชิญทางตามอะไรช่องอาจารย์แหล่พารวยมาครับก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมาครับพี่น้องนำอาจารย์แหล่มาครับ
สิถามเพิ่นก่อน ถามเพิ่นก่อน สิถาม ผู้ใดเหรอ สิให้ถามไผเหรอ
ให้พ่อจานนะ
สิให้ถามไผเนาะจังสิถามได้จังสิตอบได้ ให้ถามแน่
ต้อง
มา มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านหลังใหญ่หลังกว้างก็ให้ถามแน่ ไผเนาะสิให้ถาม
เอาคุณแม่คุณแล้วบัดเนาะ
ท่านบ่มีผู้ถามก็สิถามกันเอาเองแล้วก็สินี้เมื่อท่อนตัว
เอาถามคุณแม่เด้อถามคุณแม่คุณแม่ถามได้บ่
เป็นอีหยังแนวใดจังเอิ้นมา เอิ้นมาเฮ็ดหยัง
ก็ว่าอยากได้ของดีของงามน้ำอยากได้ของจบของงามน้ำ
โอ้ยตอนไปหาพ่อบ่ว่าจังสันเนาะ
โอ้ยก็ว่า
ตอนไปหาพ่อนี่ว่าสิเอามาปินมาปัวมาเบิงมาแง่งมาแปลงมาสั่งมาบัดนี่ว่าอยากได้ของดี
อยากได้ของดีของงามนี่ตัว ก็อยากได้งามหมดทุกอย่างคันว่างามเอาโลดพนะ ก็ให้กินให้ตัวกับว่ามากันตัวกันเล่ากันนั่นตัว โอ้เป็นหยัง ตอกเอามาให้แม่เราตอกเอามาให้แม่พี่คุณทางคุณ อีกทางมันไปละไปลาพูดมันแม่ อยู่ส่งหาพกจังได้
มาเมื่อนี้ โอ้ยยากเด้อ ยากแน่ๆ
ยากอะไรเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ็ดยากแน่ๆมื้อนี้ มาพ่อแล้วล่ะ อยากฮู้หยังถามโลด เป็นอีหยังถามโลด
เป็นหยัง
ว่าสันเถาะ
เป็นหยังคือห้องคือไห้แท้เป็นหยังคือมวนคือซืนแท้งูเพิ่นพอดีพองามเพิ่นคือไก่เถือกแท้
ตึม
เจ้า
เห็นบ่ล่ะแม่
มีแต่เจ้าเด้อเจ้าทำมาเด้อเจ้านี่แหละ แน่แน่
กำบ่แบโอ้ยกะกำบ่แบมันเจ้าแน่ๆบ่นะบ้านนี้ก็ปล่อยกำปล่อยเว้นตัวปู
ไทบ้านเพิ่นมีบ่ไทบ้านน้ำผู้นี่
กันนั้น
มีบ่มีอยู่บ่ คันมีอยู่นี่สิบ่ตัวเด้อเว้าให้ฟัง สิเว้าให้ฟัง
สีเว้าก็สีเว้าโลด
มันเป็นจังซี่
เอาว่า
โอ้ยนางเป็นคนบ่ซื่อ
นางเป็นคนบ่ซื่อ
นางเป็นคนขี้ตัวเนาะ
โอ้ย
แต่เอิ้นพอมากก็ยังบ่เว้าความจริงอยู่เนี่ย
โอ้
ความจริงอยู่ในเจ้าเบิดสุอย่าง
ข่อยเว้าจริงอยู่แต่หลานบ่จริงแม่นบ่ มื้อจังใดข่อยก็บ่เข้าใจเด้
เตรียมหาคำตอบให้พ่อรถตอบก็จริง พอนี้เมื่อพ่อ
โอ้ยกะเที่ยลังเที่ยกะคิดว่าหาคิดบ่พอเนาะกะยับใจฮ้อนเนาะปูก็ได้ ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่มันบ่เป็นท่าเด้ คือน้ำนั่นลวกน้ำแข็งมันไปอยู่เด้ ไปใส่ ร้านเดียวไปใส่ ไปกิน
นี่ของเรา
อยากให้ปูให้พ่อนี่ล่ะเบิ่ง
คนผู้นี้บ่
จ้าคนผู้นี่ล่ะ
นั่งอยู่เนี่ย
พ่อละผู้ย่างไปอยู่นี่ล่ะ
อยู่ไสเนาะอยากเห็นหน้าเด้คือสิไม่แห้งนี่
นั่งลง นั่งลง
นางเป็นจังไดก่อน
นางอ่ะเริ่มสิเป็นสิป่วยหันจะกินข้าวอยากกินข้าวกับกล้วย อยากกินน้ำมะพร้าวกับเขา อยู่มาเนี่ยก็เลย
สีอะ
ได้ไปขอซื้อมะพร้าวหอมมาให้เพื่อนกินกับเขาเริ่มสิป่วย
ลูกเทพ
อยู่มานี่ โทรมาหาแม่อยู่โรงเรียนราชภัฏ แม่ว่าสั่นเขาอาบน้ำมันเพิ่นโทรมาว่าสั่นเข้าห้องน้ำบ่ได้
พอบ่ฟังความใหญ่
จ้า
พอหูแล้ว
จ้าก็ดีตัวนอกแต่จะให้
อ๋อฮู้แล้ว
ขาวตัวเนาะปูสาดให้มูอีพอ
โอ้ย อยากเศร้าอยากช่วงอยากเศร้าฉันบอก
จ้า
แลนทอลอทอลอเนาะ แลนทอลอทอลอไปเบิดไปปัวบ้านนั่นไปปัวบ้านนี่ ไปเบิดทุบอนแล้วล่ะ
ไป มองกันลาแล้วความอยากเศร้าละ
โอ้ยความอยากเศร้า
เศร้า คนเลือดตังพ่อจัน
มาเมื่อนี่พ่อกับว่าอะไรว่าพ่อสิมาปัวให้เศร้าเด้อ มันสิแม่นทางของพ่อหรือสิแม่นทางในกับบ่หันหู บ่หันรู้จริง แต่ว่า ให้เพิ่นเสียงไทยไข่เบิ่งซะก่อน
จ้าก็แล้วแต่ปูแต่พอสิว่าสิเฮ็ด เฮ็ดนำบ่เป็นให้เบิ่งหั่นล่ะให้บอกให้สอนเอาไป
เงินมาให้เพิ่น
เริ่มสิไปก็จะ เดี๋ยวสินั่งไปต่อดอก ไปเอาไป
เยี่ยมบนมาอยู่น้ำเล่า แม่ทั้งเทิง
ทำเป็นส่งสอนได้ไหม
ยาเท้าหอมไหล
แม่ปู
บ่กินบ่
รับหอมบ่รับหอมไม่ได้
โอ้ยเอา
แล้วมีองค์
แต่กี้กินเยอะเดี๋ยวเข้ากระโดด
เอามาไหม
บ่รับ
มันรักษายาก
จ้าบ่รับ
ได้ลงมาอยู่
รักษายากขนาด
จ้า
ผ่านร่าง
บ่รับลา
เพิ่นมาสอน
ให้ปูคน เกี่ยวตาที่ให้ไปตามของเพิ่นโลดบ่รับเพิ่นย่านรักษาเพิ่นบ่คุ้ม
ไป
ถ้าเพิ่นหลุดติดหลุดมือเพิ่นสิเจ็บท้องปวดหัวอีก
แต่ก่อนแต่กี้เจ้าบ่เป็นจังซี่เด้อ
เจอมีองค์ไม่อยู่ทรงสักวันเนี่ย
เจ้าบ่เป็นจังซี่ ว่ามันสิบ่เป็นจังซี่พุ่นล่ะ
พี่นะ พี่เคยเห็น
ต้นผู้นี้
แต่งเครื่องแต่งท่งนางัวแต่งเครื่องทรงเขา เดี๋ยวนี้มันแห้งเทิงๆเว้าว่าผีฟ้า ผีฟ้า
นี่แต่ท่องหนังว่าอย่างเดียว
มัน แก้ไปทาราบอลพอสิบอกเบิดอยู่ไหน
แกงครับ
นี่เครื่องอยู่ของกิน นี่เครื่องอยู่ของกินเอาใส่เขา โอ้ยนี่อย่านอกคือทางไงเถอะเนาะ
พร้อมแล้วค่ะเนี่ย
อุปคุตก็ดีประตูเฮียนก็ดีประตูห้ามก็ดี แต่เป็นยังคือไต่หู
เล่าไปเฮ็ดไปแปลงเล่าไปนำผู้นั่นผู้นี่ มีคนพาเท่ หล้มใจไปนำเขา อยากหู้พ่อสิใครฟังเบิด
เราตั้งตัวมันเป็นยัง ตั้งได้ตั้ง ที่แก่
อย่านั่งย่องย่อปานสีเล่นหนีพ่อไปไว้นี่
นี่
โอ้ย เก่งซ้ำได้
พระเจ้าบ่ได้ทำพิธีหยัง
ลง
ปิดพระเจ้าเนาะปิดบ่ได้บอก
ไผอยู่ได้ หาผู้มาอยู่เลย กลสากับพังโพ้นกลสา ปุกเงื่อนกับปุกใส่ตีนพ้น ออกมาเถียงผู้ใดว่าบ่แม่น โอ้ยอย่าเถียงไก่เลยพ่อบ่ได้ยินคน ด่าคนบ่เป็น อันพ่อราม
อันนี้เป็นซ่องเป็นซ่องเลยว่า
นี่อย่านอกเพิ่นหลีพ่ออยู่ เจ้าต่อเจ้าโดดแม่มันติดกว่า
ไม่เคยเล่นได้ วันอาทิตย์ เดี๋ยวครบ แล้ว
เบิดแนวทางมีแต่อยากได้อยากได้ดอกไม้คู่เดียวบ่ได้ดมเนี่ย
เคยตียาย
คือมันทำท่าเฮ็ดเนี่ย
แมนอยู่ปูแมนแมน
หลายบ่ได้
แม่นเนี่ยผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเล่าอยู่นี่
คือข้ามพานนี่
คันติดจิกจัง
มักบ่ มึงก็อยากได้
ตัวไหนตัวไหน
แม่ลูกเด็กแม่ลูกก่อนเลยนะ ลูกก่อน
ลูกเจ้าอยากได้จักโต
ก่อน
อยากได้สามโต
พ่อยังได้สองตัวพ่อ เอาหลาย
สามโตกับพ่อสามโตกับพ่อดอกปู
ตาดีได้ตาไม่เบิดหลด
สังเกตเมื่อได้พี่น้อง FC ทุกท่านครับ 6ครับพี่น้อง
เดียวให้รอดเดียวให้รอด
เด้อปูเด้อ เดียวเลยเอา
8ครับพี่น้องครับ
68โอ้ย เบิ่งบ่เป็นดอกอีแม่เจ้าเบิ่งดอก
69ครับ
เพิ่นให้เบิ่งมือ
เบ้าไปแล้วครับมันเบ้าถึงอ่ะ เบ้าถึงแล้วอย่าเบ้าดู มันสิบ่แม่น คันเบ้าถึงแล้ว
ล่าง
69ครับพี่น้องครับพี่ซี่ครับ69ครับพี่น้องเพิ่นให้โศกมา
ก็ยายเพิ่นทำไม
หน่อยดูปูผู้ฝึกไต่อิดก็มี
คันสิเศร้าบัดถึกดู ล่อให้หนีบ่ได้ นั่งหน่อย ล่อให้หนีบ่ได้
แม่นพวก
คันสิเศร้าพันร้อนมาใส่อยู่
ไอ้ปูใจว่าดีก็ ว่าดีที่ปูที่ชื่อหูจัก
นั่งน้อยบุญนี่กำบังเนาะเขาให้ถึกอยู่เอาบ่ถึกจักเทื่อ
แม่นดูปูแม่
ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ก็ตัวเลขก็อยู่ท้ายคลิปแล้วพี่น้องเพิ่นให้มาแล้วครับ6 8 6 9พี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้มาแล้วครับพี่น้อง869กับ675ครับพี่น้อง กับพี่น้อง FC ไปพิจารณาเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งครับทางเลือกทางหนึ่งทางช่องอาจารย์แหล่พารวยเป็นได้แค่แนวทางครับพี่น้องเป็นได้แค่สื่อกลางครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ใน FC ทุกท่านครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์